สวัสดีครับ ช่วง เปิ้ล รำไทย วันนี้จะมาเล่าเรื่องรามเกียรติ์ตอน <coughs> กำเนิดนางสีดา เรื่องก็มีอยู่ว่า ทศกัณฐ์เนี่ย ได้กับ นางมณโฑ ลูกเกิดมา <coughs> เป็นราชกุมารี พอลูกกำเนิดเกิดขึ้นมาเนี่ย บอกว่า ลูกก็ตะโกนลูกแบบพูดออกไปบอกว่าทุกคนได้ยินหมดนะ ยกเว้นทศกัณฐ์ทศกัณฐ์ไม่ได้ยิน ราชกุมารีก็พูดบอกว่าผ่านลาภผ่านลาภผ่านลาภ3 ครั้ง พอลูกทศกัณฐ์เกิดมาแล้วก็เลยให้ โหร ทำนาย7 คนทำนายก็ทำนายให้ฟังให้ทำนายเหมือนกันเลยทุกคนว่า เนี่ยราชกุมารีเนี่ยเกิดมาแล้วถ้าเลี้ยงอยู่ในเมืองเนี้ยอยู่ในเมืองกรุงลงกาเนี่ยกรุงลงกาจะต้อง ถูกเผาไหม้ พระราชกุมารีเนี่ยจะต้องเป็นกาลกินีแก่กรุงลงกา ทศกัณฐ์ด้วยความที่มันกลัว <coughs> ว่ากรุงลงกาจะถูกเผาไหม้ไป เลยให้สุขสาร นำพระราชกุมารีใส่พระอบ ลอยน้ำไป พอลอยน้ำไปเนี่ยไป ลอยน้ำไปละ ไปเจอ พระฤาษี พระฤาษีเนี่ยเป็นเจ้า มาบวชเป็นฤาษี พอมาบวชเป็นฤาษีเสร็จเนี่ย เห็นพระอบลอยน้ำมาก็เลยลงไปดู ลงไปเอามาดูเปิดดูเห็นอ้าวเป็นราชกุมารี เป็นผู้หญิงแต่ตัวเองเนี่ย บวชอยู่ก็เลย เลี้ยงไม่ได้ เลยเอาไปฝากพระแม่ธรณีไว้ นะฝากให้เพเทวดานางฟ้า พระแม่ธรณี ได้เลี้ยง ก็ใส่พระอบ ปิดพระอบฝังดินไว้เหมือนเดิม ตัวเองก็บำเพ็ญพจน์ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนรู้สึกเบื่อ ก็ลาผนวด ก็สึกออกมานะสึกออกมา ก็กลับเมืองตัวเอง นะกลับเมืองตัวเอง <coughs> ก็ เสร็จปุ๊บ กลับไปที่เมืองตัวเองก็เลยใช้พวกลูกน้องเนี่ยไปขุด หา นะพระราชกุมารีที่ฝังไว้ในพระอบเนี่ยฝังไว้ในดินเนี่ย ขุดแล้วก็ไม่เจอ จน ท้าวมหากษัตริย์เนี่ย มาขุด ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานบอกว่าขอให้ขุดขอให้เจอราชกุมารีด้วยเถิด แล้วก็ขุดลงไป พระอบก็ผุดขึ้นมาให้เห็น ผุดขึ้นมาให้เห็น ก็เลยให้ตั้งชื่อให้ว่า นางสีดา ฝากกด ติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ